ยังไม่เคราะห์ปรับขึ้นค่าแรง 400 บาทต่อวัน นัดพิจารณาใหม่สำหรับบอร์ดค่าจ้าง ในวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 ที่ใกล้จะถึงนี้ต่อไป รอดหรือไม่รอด จะเป็นผลงานของทางรัฐบาลแพทองธารชินวัตรหรือไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 ครั้งที่ 10/2567 เมื่อวานนี้ยังไม่มีการสรุปปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาทต่อวัน เนื่องจากข้อมูลมีจำนวนมาก จึงขอใช้เวลาพิจารณา ตัวเลขทั้งหมดอีกครั้ง เตรียมพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำอีกครั้งในวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 ที่ใกล้จะถึงนี้ ซึ่งแน่นอนครับเมื่อวานนี้ 12 ธันวาคม 2567 ลูกจ้างหลายคน ใครหลายคน ได้ติดตามการประชุมคณะกรรมการค่าจ้าง เพื่อพิจารณาปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 400 บาท แต่เมื่อวานนี้ในการเปิดประชุม คณะกรรมการค่าจ้าง 400 บาทนี้ ปรากฏว่าองค์ประชุมไม่ครบ เนื่องจากคณะกรรมการค่าจ้างฝ่ายทางภาครัฐบาล2คน ไม่มา ไม่เข้าประชุม แต่คณะกรรมการค่าจ้างฝ่ายลูกจ้างและฝ่ายนายจ้างมาครบหมดทำให้เมื่อวานนี้ ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีการเคาะค่าจ้างขั้นต่ำหรือไม่ แต่ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างจะมีองค์ประชุมไม่ครบ แต่ก็ยังเดินหน้าประชุม เดินหน้าดำเนินการประชุมต่อ โดยคณะกรรมการนายจ้างและลูกจ้าง ต่างให้คำตอบในทิศทางเดียวกันว่าต้องมีการพิจารณาปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำอยู่แล้ว ต้องมีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำอยู่แล้ว แต่จะถึง 400 บาทหรือไม่ ต้องรอการพิจารณา และมีมติที่ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างอีกครั้ง ซึ่งสำหรับนะครับจังหวัดที่มีอนุกรรมการค่าจ้าง เสนอปรับค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาท เมื่อวานนี้มีเพียง2จังหวัดเท่านั้น ได้แก่จังหวัดภูเก็ตและจังหวัดนะครับสมุทรปราการและอีก22จังหวัด คณะอนุกรรมการค่าจ้าง นะครับไม่เสนอ ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาท โดยสรุปเมื่อวานนี้ยังไม่มีการสรุป นะครับเป็นที่ชัดเจนเรื่องของการปรับค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาทเนื่องจากข้อมูลตัวเลขของอนุกรรมการค่าจ้าง แต่ละจังหวัด ที่ส่งเข้ามามีจำนวนมากจึงต้องใช้เวลาพิจารณาตัวเลขทั้งหมดอีกครั้ง โดยจะมีการเปิดประชุมพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำ รอบใหม่ น่าจะเป็นรอบ 23/2567 ในวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคมนี้ นะครับเพื่อพิจารณาอีกรอบอีกครั้งให้เกิดความชัดเจน สำหรับการพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำเมื่อวานนี้ จะไม่ยึดเป้าที่400 บาท แต่จะปรับขึ้นโดยยึดตามตัวเลขที่อนุกรรมการค่าจ้างแต่ละจังหวัด เสนอเข้ามา ร่วมกับการใช้สูตรการคำนวณ และการพิจารณาเศรษฐกิจ และค่าครองชีพในแต่ละพื้นที่ นะครับโดยไม่มีความชัดเจน นะครับว่า จะปรับขึ้น แต่ละจังหวัดกี่บาท ยังไม่มีแต่น่าจะมีความชัดเจน23นี้จะมีข้อสรุปอย่างแน่นอน โดยสรุป การปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำยัง ไม่ปรับถึง400 บาท อย่างแน่นอน นะครับ แต่จะมีการปรับ อย่างแน่นอน เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องแรงงาน วันจันทร์ 23 ธันวาคมนี้ก็น่าจะทราบ ว่าค่าจ้าง แต่ละจังหวัดสูงสุดจังหวัดไหน400 บาท จังหวัดไหนไม่400 บาทหรือ ทุกจังหวัด400 บาทเลย นะครับ23นี้รู้ชัดรู้แจ้ง หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ